เบิ่งหัวซักหัวขวมรอดใต้ท้องเขา
อ้าว โอ้โอ้ โอ้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ โอ้ยตายจีแตก จีแตก
ไปกันลูก
เอามาลงเดี๋ยว เอาลงบนเอ
จ้า
เออเอาเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเอาเอาเดี๋ยว
ปะ
เจ้าเอา
เออ อ๋อ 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 ไปไปหาน้อง บ่ต้องพาอ้ายไปไปไปมัน
เนี่ยเนี่ยถ้าขาพี่
บ่ต้องแนมทางไปไปไปมัน
มา อยากพี่ประมาณนั้น
ไป คนอัวเขาได้แต่เขามานำล่ะ
ฮะ
ไปไปลูกไป
นะ
ไปไปแม่พาไปอาบน้ำใส่บาตรไป ไป นอนลง นอนลงดาวนอนลงลูก
เอาเอา
นอนลง
เนี่ยยับมาเหยียบพอ
นอนลง นอนลง นอนลง
นอนลงคุณนอนกับบ้านนอนลง เออ
นอนลง
นอนลงดี
นอนลง
เอา นอนลงดาวนอนลง
นอนลง
ครับน้องพี่ครับพี่
ถ้ากระซ้ำสิลงได้นอนกับน้องนอนเป็นสามตลบเรานอนลงนี่
เอา เอา
นอนลง
เอา
นอนลง
เอา
แล้วสิไปนั่งเขาจังดานั่งน้องนั่งแอวน้องฮัก
โอ้ทดใจ เอา
โอ้ยเนาะ
นอนเลยดี
นั่งลง
เอาเอามึงนั่งนั่งไงกันบ่นี่
นั่งลงเบิ่งน้องกับพ่อน้องพี่กับพ่อพี่มันสิได้นั่งมันสิได้อาบบ่มื้อนี้
มึงนอนลงเลยดี
เบิ่งเฮ็ดทายอีหยังจังซั่น
เจ้า
ทั้งพี่ทั้งน้องแอวน้องสิฮักลุกลุกก่อน
เอา
ดาว ดาวแอวน้องสิฮัก ดาวกับบ่ดาวโอ้ย ตื่นเช้าขึ้นมาก็ได้ปากเปียกโลด
เอานอนลงดิ
นอนลงลูกนอนลงนอนลง ไปซ่าหยังกันเจ้านอนลง
เอา เอา เปิดน้ำมั้ง นอนลง
โอ้เอวเอว
รับลงดีดาวนอนลงรับ นอนลง
กินน้ำ
รับลง เอา เอา ครับดี เฮ้ย เอา เอา
จ้า
ลงลง โอ้ เอาจับมันเลยลงเออตำลงตำลงเออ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 ตำลง
ตามลงตามลงแล้ว ตามลงตามลงเลย
ตำลง ตำลง ตำลงเออตำลง ตำลง เออ ตำลง อาบน้ำอาบน้ำคนยานน้ำเลยนะก็ได้เฮ้
มาประตูตรงนั้นหน่อย
เอาคนมาอาบน้ำเอาคนมาอาบน้ำกัน ข้าอาบน้ำเลย อืมมานี่ มานี่ เออมาลง มาลงครับ เนี่ยไปนอนขาพี่บัดดิมาลง มาลงเออ เอาเอาพี่ เอา เอา มาลงมาดิ มาลงเออ เอา นอนทับขาพี่นอนทับขาพี่เอา สาวเอ้ยทนเอาได้ลูก ความเป็นสาวเอานอนลง เอา
โอ้ขาพี่หักโอ้ขาพี่หักโอ้ย
เอา
เจ้าขาพี่สิหักเบิ่งเบิ่งเห็ด
เอา เอา
ลุงมาตั้งพี่ทั้งหน้า
เอาดาวเอา เอา เอาดาวเอา เอาเอา เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราโอ้ย ดาวมาดิไหม มาลงมาลงนี่ก็ได้ มาลง ครับมาลง
นอนลงให้พ่ออาบน้ำดีๆ
เอา เปียโอ้ยเปีย เอานั่นนี่เด็ดกอดพี่เลยเอาเอา แล้วขึ้นหลังเขา เอา เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันขึ้นไปแล้วหมูเอา โอ้ย
บ่มีหม่องเหยียบขึ้นยันเจ้าว่ามัน
เอามาลง
มันบ่มีผัก
มาลงมาลง
ขาพี่สิหัก
เอา เอา เอา
เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ส้นง่าเขาดังปังบัดนึง
โอ้ขาไปขา
ความบันเทิงกำลังสิเกิดขึ้นเอา
โอ้
วนแต่ขาพี่นั่นล่ะเอา
เอาถอยมาเปียงอี
อืม อืม ว่าตัว ว่าตัว ว่าแล้ว เจ็บบ่ล่ะ สะดุดขาเจ้าของขาเหี่ยวโพด <laughs> พยายามจะปีนขึ้นหลังพี่นะแต่มันขึ้นไม่ได้ พี่ดาวทำไมไม่มีพักให้หนูเลย ทำไมพี่ดาวไม่มีพักให้หนูเลยวะ
สีคนละสีว่ะ เอาดาวเอา เอา เอาเดี๋ยวเราจับจับเอาดาวมาลง ดีดีดูแล้ววันนี้เอา เอา
โอ้ยมึงเขายันง่าเขาถือจากของโอ้ โอ้
เอา
ความแสบความซนของนาง ไม่ธรรมดาเลยจริงๆสำหรับจะจับจันเจ้านี่ให้นิ่งได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคนดู หนูก็ว่าหนูทับเอาลูกสร้างละค่ะหนูไม่ได้ทับเอาลูกลิงดอกค่ะแต่รู้สึกว่าหนูจะได้ลูกลิงมากกว่านะซนเหมือนลิงเลย อุ้ย โอ้ย เจ็บสำใดกับพยานว่าจะได้ข้อเคี้ยเขา เออ เออ โอ้ย จันเจ้าบอกว่าพยายามปีนขึ้นหลังหมูแล้วมันขึ้นไม่ได้สักที ทำยังไงมันก็ขึ้นไม่ได้เพราะพี่ดาวกลมเหลือเกิน
ทับขาทับขาหมู
อ้าอย่าไปกัดขาหมู
เออ
อย่ากัดขาหมูอย่ากัดขาหมูดิ นางก็พยายามจะปีนขึ้นนะความพยายามของนางอะ แต่นางขึ้นไม่ได้สักทีอะ เอออยากจะไปขี่คอพี่ดาวด้วยซ้ำ แต่ขึ้นไม่ได้มันลื่น นางก็พยายามตะเกียกตะกายจะขึ้นไปแต่นางขึ้นไม่ได้ สรุปก็คือได้แค่นอน คลอเคลียพี่ชาย
เอา เอา
ได้แต่นอนคอเคลียพี่นะเพราะว่านางขึ้นไม่ได้
เอา อ่ะพอแล้วพอแล้ว เอา เอา
เอ้ย
เอา
เบิ่งหัวซักหัวขวมรอดใต้ท้องเขา
เอา โอ้โอ้ โอ้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยเอา โอ้ยตายจีแตก จีแตก
เอาว่ะลูกว่าดาว
ลุกขึ้น
เอาว่ะเอ้ยเอาว่าดาวโอ้โอ้โอ้ เอาว่าดาว เอาว่าดาว ขาหลังใส่ค้นจากบาทบังกันนะ
เอา เอาเอา เอาถือของใครของมัน
เดี๋ยวนะจ้าจ้าจ้าจับลูกจับ
อ่ะเจ้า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 เอินเอินเอินเจ้า
จับ
พี่พรเดินไปข้างหน้าค่ะตะกร้า
เออเอาเจ้าเอินเออเออ
เออจับดีๆลูกเก็บเออไปลูกไป
ไป
มาพี่
มา
ใส่บาตรนะลูกนะเออ
พี่พรเดินไปข้างหน้าเนี่ยดาวมองแต่ของกิน
มา นี่ไม่ยืนมองหนึ่งคอย
เก่งเก่ง
อืมเก่ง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  นี่ไม่ยืนมองหนึ่งเจ้ายังไม่เออ
เจ้ายืนได้แล้วข่อยมันก็เปียกคือเก่า
เอ้ยอ้าง อ้างกันอ้างกันอ้างกระตากัน อ้างตะกร้ากัน
น้ำมันก็ไหลมากคือเก่าเอา
เอา
เอา
เอาอ่ะพอถือให้ไหมหันหนาวที่เดี๋ยวถ่ายรูปมึงเอาของประเด็นสีงามเฮา
เอา
เออของประเด็นสีงามเฮา
ยกยกยกจันเจ้ายกสวยลูกสวยสวยหนูสวยเอ
สวยๆลูกสวยๆ เอ้
อ
ดาว
ย
เอ
ยกตะกร้าขึ้นเอาดาวว่างเลยพอ
อ ดาวดาวดาวยกยกมือ
เอาวางแล้วไม่เป็นไรพอแล้ว
ถือยก ยกขึ้นสูงๆ
พอแล้วแม่
สูงสูงน้องดาวสูงลูก
เอา เอา เนี่ยคาดเปลือกออกเลย
ใครเอง
อืม
ไม่ใช่จ้าจ้าไม่กินหรอก ไม่ใช่เดี๋ยวปอกเปลือกให้เดี๋ยวน้องดาวก็อยากให้ปอกอีกอ้อนไม่เอาแล้ว <laughs> เมื่อวานนี่เขาขำอ่ะแต่เพนบอกถ้าหนูไม่มาเห็นกับตัวหนูรู้เลยนะว่าว่าน้องดาวเป็นแบบนี้
เอา
แล้วถ้าพี่อ้อนจะตาย
เนี่ย
พระอาทิตย์ขึ้นตัว เหลาเหลา
เหลาเหลา
เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ
เนี่ยคาดเปลือกออกเลย
ขายเองขายเองเห็นไหมเออไม่ปิ้นออกปิ้นออกเห็นไหมโอ้ฉลาดเกิน
อืมคายเองใช่ไหม
เออเอาให้พี่กิน
นี่
แม่น้องดาวกินหมดแหละแต่จาน
มามา
จานเขาจะขายเปลือกปิ้นออกปิ้นออกอ่ะ รู้ได้ไงว่าต้องปิ้นแบบนั้นนะ
เออ
ฉลาดเกิน
อ๋อ
โอ้เขากัดตูด
แล้วก็เป็นปิ๊บ
น่ะเห็นไหมคิดออก
เออเก่งอ่ะ
น่ะ
เออมันเขากัดตูดก่อนแล้วก็เป็นปุ๊บ
เอา
เขากัดตูดแต่เขาก็ปิ้น มือน้อยๆจวบจวบ
อืม
ยกตักพี่ดิอ่ะ เออปิ้นออกปิ้นออก
เอาเดี๋ยว
ดาวเบาๆลูกให้น้องกินบ้างครับนั่นไหม
อ่ะ ไป
เก่งเกิน
เออเก่งว่ะ
เอา
ช้างตัวอื่นไม่มีหรอกนะ
จ้าหนูก็ยืนนิ่งๆก็ได้ลูกไม่ต้องไปสิงพี่หรอกโอ้ย สิงแต่พี่นะหนูอะ
เอา
อันนี้ทำไมพระมาช้า
อืมแดด
มาดามมาไหม
แดดส่อง
เออ อืม สิ่งแต่พี่พี่สิล่มนะนะ ฮะ
จันเจ้าค่ะจันเจ้ามีงา
ก็เอาไปเอาไปไว้ครับผม
ไม่มองไม่งาน
ฮะ
เหมือนนะเหมือนกัน
ถอยกล่องพี่พี่ถอยกล่องพี่ปุ่นมุมปุ่น จับมันมันฮะ
แดดแดดแห้งฝั่งนี้บ่เห็น
นั่งลง
ฮะ
นั่งลง ก้มลง ก้มลง
ฮะเอาไปเอาไป
ก้มนี่ ก้มลง
ฮะ
ก้มลง
ถอยเจ้า
ใส่บาตรก็ลุกนอนลง
เจ้านอนลง
ใครจะเป็นคนใส่บาตรเอ่ย
เอาเอาต่อไปสองอันที่มันได้จับงานได้สองอันถอย
ใครจะเป็นคนใส่บาตร
อืม
อ่า
ครับ
ไปก็ลุก
เอามาลงครับ เอาลงบนเอ้
ฮะ
เอ้เอาเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้ รู้รู้รู้ของหนูของหนู
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเอาเอาเดี๋ยว
ฮะ
เจ้าเอา
เออ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้ของหนูแหม
เออ อ่าอันนี้ขออีอีหลาอ่ะอ่ะ
อ่ะอย่าแย่งอย่าแย่งอ่ะ
จับ อ่ะจับจับจับอื่นมาเออมา มา
ลูกเออวางวางวาง
เอ้ยมาดิมา เอ้ย เออใส่มาเออปะ
โอ้
ปะเอออีหลาก็เฮ็ดได้คือกัน
เก่งแล้วเราเก่งแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจริงแล้วมาห่วงแต่กับพี่นี่แหละมันสิเฮ็ดบ่ได้อาจารย์
อ่าคนสวยเออนี่มันเก่งนี่หว่า
ไป เอ อปะเออ
ได้ใช่ได้
เอานั่งลงบัดนี้นั่งลงเอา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 
เอาถอยบัดนี้ ถอยถอยถอยก่อน
เอาเอาเอานั่น
เอาลงจับ เอารับพรบัดนี้ เอาลงเอาลงดี จับ จับลงเออเอา
อ่าละพรนะ
เอา
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
เอาจับลงเสียบ
ขิปปะเมวะ
เอา
สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
ลง
จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติ
เอา เอา จับลง เอา มาได้ไหม ฮะ
สุขังภะ
อ่าเอากลับลงกลับลงดาวกลับ
สาธุน้องดาวกราบก่อนลูก
กลับลงกลับ
กราบก่อนลูกเร็ว
เอาละกลับก่อน
กราบก่อน
ห่วงกินอยู่กลับกันกลับกลับกันกลับดีๆยังนู่นในนองไปครับผมสาธุ
กราบพระก่อนห่วง กังวลแน่นอน
สาธุสาธุ
เอ้ามันนี่ตอนไหนกว่าอาจารย์
ก็ถ้าพูดเวลาน่าจะใกล้ถึงเที่ยงสุดแล้ว
จ้า
ครับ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 
แต่เห็นคนฟ้องมาแล้วล่ะยังจำจำ
ครับครับ
เอาเลื่อนจับไปสองตัวเลย อืม
จับไปเดี๋ยวเนาะจับสองตัวอยู่เนาะมา
จับสองตัว
กลับเลยซ้ายขวาเลย
ฮะ เอาลอยนะ
จับสองตัวเลยเจ้า
เอา
อืม
มาตามมา
ฮะฮะ
เอาไว้นั่นละให้แม่พรเก็บให้ลูก โอ้ โอ้ นะคะวันนี้เราก็ได้นะคะทำบุญนะคะใส่บาตรนะคะร่วมกับ เอฟ ซี นะคะที่ท่านเคยคอมเมนต์นะคะในอ่าแอปแดงของเราว่า อ่าขอให้แม่อ่านหายจากโรคมะเร็งตอนนี้แม่ก็หายแล้วนะคะท่านก็เลยอยากให้น้องดาวใส่เป็นตัวแทนใส่บาตรให้เพราะว่าท่านขอพรจากน้องดาวนะคะขอให้แม่ดีขึ้นอาการดีขึ้นนะคะตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะที่เคยคอมเมนต์ใน ในช่องของเรานะคะ ก็ขอให้สุขภาพคุณแม่ของพี่คนนั้น อ่าแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะน้องดาวกับน้องจันเจ้าจะเป็นกำลังใจให้ตลอดไปนะคะ บุญกุศลที่ได้ทำก็ขอให้หนุนนำครอบครัวนะคะบ้านดาวเคียงเดือนและก็แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีแล้วก็ตลอดไปด้วยเทินสาธุ ดูตูดนะคะบ้านท้ายเมื่อกี้บ้านท้ายใครใหญ่กว่ากันระหว่างน้องดาวกับน้องจันเจ้า หนูว่าน้องจันเจ้าแค่หนึ่งขวบนะจะเท่าพี่ดาวเลย <laughs> ตูดอะ
จับเองยึดเองกับตัวมันจะดีเอา เอา
ยังไงก็เราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ เอฟ ซี สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีจ้า